ก็สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาถ่ายดาวกันครับผม เราจะถ่ายในที่ที่มีแสงมืด และเราจะไม่ใช้ไฟช่วยในการหาโฟกัสแต่อย่างใดครับ กล้องที่เราใช้เป็นกล้อง Canon R50 ครับขอสปอนเซอร์ด้วยขาตั้งกล้องผม Lazada ครับ 200 กว่าบาท เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูครับ Canon R50 ติดเลนส์คิด ประสิทธิภาพจะขนาดไหนครับผม เดี๋ยวพาดูหน้ากล้องตั้งค่ายังไง ครับผม ตรงที่หน้ากล้องเราก็จะตั้งค่าง่ายๆครับ เป็น Manual Focus นะครับผม Manual Focus แล้วก็ตั้งเป็น Infinity ครับผม แล้วก็ Speed Shutter 30 วิ สายลั่นชัตเตอร์ไม่มี f 4.5 ISO 4000 ฮะ เดี๋ยวมาดูภาพที่ได้กัน ได้ภาพแล้ว ก็จะได้ประมาณนี้ วันนี้ก็จะมีเมฆเยอะหน่อยก็มีดาวแทรกก้อนเมฆมา เดี๋ยวเอาให้ดูอีก เวลาถ่ายเราไม่ได้ใช้สายลั่นชัตเตอร์ แล้วก็ตั้งเป็น 2 วิ 2 วิกดปล่อยเลย